จงมีชีวิตในวันต่อวันอย่างธรรมดาเก็บเกี่ยวใครคว้าแค่เพียงที่ไว้แล้วใจไม่เจ็บช้ำและภูมิใจกับสิ่งที่ทำรวมทั้งจดจำแต่สิ่งที่ดีไม่มีใครรู้ว่า พรุ่งนี้เราอาจจะมีโอกาสอีกไหมขอให้เราเป็นหนึ่งคนเมื่อแกเชราที่มองขอบฟ้าเมื่อสุริยกํากำลังจะตกพื้นแล้วไม่มีสิ่งใดติดอยู่ในใจที่เคยลงมนึลื ทำได้เพียงแค่ยืนโบกมือให้กับความลังที่มันงดงามเพียงแค่นั้น